เซฟต้นข้าวสุปรียา ล่าสุดบอสโจผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ออกมาเคลื่อนไหวถึงเรื่องราวของน้องต้นข้าวสุปรียา ที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสกำลังเป็นที่จับตามองในทุกกลุ่ม สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดมินมีประเด็นร้อนที่กำลังเป็นกระแสในโลกโซเชียล โดยเฉพาะในวงการลูกทุ่งบ้านเรา ซึ่งเชื่อว่าแฟนคลับของน้องต้นข้าวสุปรียา จะต้องรู้จักกันดีแน่นอนค่ะ ช่วงนี้ชื่อของน้องต้นข้าวสุปรียากำลังถูกพูดถึงอย่างมาก ทั้งในแวดวงบันเทิงและในกลุ่มแฟนคลับต่างๆ เพราะเธอคือดาวรุ่งดวงใหม่ของวงการลูกทุ่ง ที่นอกจากจะมีเสียงใส มีความสามารถเกินวัยแล้ว ยังมีเสน่ห์เฉพาะตัวที่ใครได้ดู ได้ฟัง ต่างก็ต้องหลงรักในความน่ารักและความจริงใจของเธอ แต่ล่าสุดก็เกิดเรื่องที่หลายคนพูดถึงกันอย่างกว้างขวางค่ะ เมื่อบอสโจผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน Facebook ส่วนตัว ถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับน้องต้นข้าว ซึ่งแอดมินต้องบอกเลยว่าคำพูดของบอสโจในโพสต์นั้น แม้จะเป็นข้อความสั้นๆ แต่กลับมีความหมายลึกซึ้งมาก บอสโจได้โพสต์ไว้ว่า มีให้เห็นทั่วไปในยุคนี้ ใครจะเจอก่อนใครแค่นั้นเอง ประโยคนี้ค่ะ ฟังดูเหมือนเรียบง่าย แต่ในความเรียบง่ายนั้นกลับสะท้อนอะไรบางอย่างได้อย่างชัดเจน มันเหมือนเป็นการบอกถึงความจริงในวงการบันเทิง ว่าเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นศิลปินชื่อดัง หรือดาวรุ่งที่เพิ่งเริ่มต้นเส้นทาง หลายคนคงพอจะทราบดีว่าก่อนหน้านี้ การทศก็ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่ง และมีบางช่วงบางตอนที่พูดถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกระแสของน้องต้นข้าว จนกลายเป็นประเด็นที่หลายฝ่ายจับตามอง และในตอนนี้บอสโจก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงเรื่องนั้นเช่นกัน แอดมินเชื่อว่าบอสโจไม่ได้ต้องการจะโต้ตอบหรือพาดพิงใคร แต่ต้องการจะสื่อให้ทุกคนเห็นถึงความจริงของวงการ เพราะอย่างที่บอสโจพูดไว้ชัดเจนว่า ทุกวันนี้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นทั่วไป แค่เรื่องของใครจะเจอก่อนใครเท่านั้นเอง และเมื่อพูดถึงเรื่องแฟนคลับหรือ FC ก็ต้องบอกเลยค่ะว่า ในยุคนี้ แฟนคลับมีอิทธิพลอย่างมากต่อภาพลักษณ์ของศิลปิน แต่บางครั้งเมื่อเกิดความเข้าใจผิด หรือมีคนไม่หวังดีเข้ามาแทรกแซง เรื่องราวเล็กๆ ก็อาจลุกลามกลายเป็นดราม่าใหญ่ได้ แอดมินเองในฐานะคนที่ติดตามข่าวของน้องต้นข้าวมาตลอด ต้องยอมรับเลยค่ะว่า แฟนคลับประเภทนี้มีอยู่จริง ไม่ว่าจะเป็นศิลปินคนใดก็ตาม มักจะต้องเจอกับแฟนคลับบางกลุ่ม ที่อาจจะมีอารมณ์แรงเกินไป หรือไม่สามารถแยกแยะได้ว่าความชอบกับความเกลียดต่างกันอย่างไร บอสโจเองก็พูดได้ตรงใจเลยค่ะว่า ศิลปินทุกคนต้องเจอกับ FC แบบนี้ทั้งนั้น มันห้ามกันไม่ได้ อยู่ที่ว่าใครจะเจอก่อน และรับมือกับมันอย่างไร จะให้ FC ทุกกลุ่มมานั่งรวมตัวกัน ปรับความเข้าใจทั้งหมดก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะแต่ละคนมีมุมมอง ความรักและความศรัทธาในแบบของตัวเอง สิ่งสำคัญคือการที่ศิลปินและทีมงาน ต้องเข้าใจและยอมรับในความจริงข้อนี้ และสิ่งที่น่าชื่นชมมากก็คือน้องต้นข้าวสุปรียา เธอไม่เคยพูดจาไม่ดี หรือโต้ตอบกับใครในทางเสียหายเลย ไม่ว่าจะเกิดดราม่าหรือข่าวลือแบบไหน น้องต้นข้าวยังย้ำกับแฟนคลับของตัวเองเสมอว่า อย่าไปทะเลาะกับใคร ให้พูดแต่สิ่งดีๆ และตั้งใจทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด คำพูดนี้สะท้อนถึงความมีวุฒิภาวะของเด็กสาวคนหนึ่ง ที่แม้อายุยังน้อย แต่กลับมีความคิดที่โตและเข้าใจโลกของการทำงานในวงการบันเทิงได้ดีมาก และต่อมาในโพสต์ของบอสโจ ก็มีแฟนคลับรายหนึ่งเข้ามาแสดงความคิดเห็น ซึ่งคอมเมนต์นั้นได้รับการแชร์และพูดถึงอย่างกว้างขวางเลยค่ะ โดยแฟนคลับคนนั้นเขียนไว้ว่า ฟังดูมันยังแปลกๆ อย่างไรชอบกล แยกแยะให้ออกและให้ชัดเจนว่าปัญหามันเกิดจากตรงไหน พร้อมทั้งได้สรุปไว้ชัดเจนว่า 1. ตัวศิลปินไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่หรือรุ่นน้อง ทุกคนต่างให้เกียรติและรักกันดี 2. ปัญหามันอยู่ที่กลุ่มแฟนคลับที่ถูกแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ประเภทแรกคือ FC ตัวปลอม ที่แฝงเข้ามาเพื่อสร้างกระแส หรือต้องการยอดวิวเท่านั้น ซึ่งกลุ่มนี้มักจะสร้างปัญหาก่อให้เกิดความเข้าใจผิด และทำให้คนภายนอกมองวงการลูกทุ่งในแง่ลบ ส่วนประเภทที่ 2 คือ FC จริงใจ กลุ่มนี้รักศิลปินด้วยหัวใจจริง ๆ ไม่ต้องการอะไรตอบแทน และไม่ยุ่งเกี่ยวกับดราม่าของใคร พวกเขาเชียร์ด้วยความบริสุทธิ์ใจ แสดงความคิดเห็นอย่างมีขอบเขต และไม่เคยคิดทำร้ายใครด้วยคำพูด แฟนคลับคนนี้ยังย้ำอีกว่า อย่าเหมารวม อย่าโยนปัญหาให้ศิลปิน เพราะนักร้องไม่เกี่ยวเลย ทุกคนทำงานด้วยความตั้งใจ รักกัน เคารพกัน สิ่งที่เราควรทำคือ แยกแยะให้ชัดเจนว่า ใครคือตัวจริง ใครคือตัวปลอม คำพูดของแฟนคลับท่านนี้ได้รับเสียงชื่นชมอย่างมาก หลายคนเห็นด้วยเพราะมองว่ามันคือคำพูดที่มีเหตุผลที่สุดในตอนนี้ แอดมินเองก็ต้องขอบอกตรงๆว่าเห็นด้วยมากค่ะ เพราะถ้ามองลึกๆแล้ว น้องต้นข้าวไม่เคยมีปัญหากับใครเลย เธอทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ ไม่เคยพูดพาดพิงถึงใครในทางเสียหาย และที่สำคัญ เธอเป็นเด็กที่ให้ความเคารพผู้ใหญ่ทุกคนในวงการ สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้จึงอาจเป็นเพียงแรงสั่นสะเทือนจากความโด่งดัง เมื่อกระแสของน้องแรงขึ้น คนก็ยิ่งจับตามองมากขึ้น และแน่นอนค่ะ ในโลกโซเชียลย่อมมีทั้งคนที่รัก และคนที่อาจไม่เข้าใจ แต่สิ่งที่ทำให้น้องต้นข้าวยืนอยู่ได้จนถึงวันนี้ ไม่ใช่เพราะกระแสชั่วคราว แต่เพราะความสามารถที่แท้จริง ทั้งน้ำเสียงที่มีเอกลักษณ์ การวางตัวดีและหัวใจที่แข็งแกร่ง เพราะในทุกครั้งที่เกิดเรื่อง น้องต้นข้าวไม่เคยเลือกเส้นทางของการพูดตอบโต้ แต่เลือกที่จะทำให้เห็น ผ่านการแสดงบนเวที ผ่านเสียงเพลง และผ่านความตั้งใจที่เธอใส่ลงไปในทุกผลงาน บอสโจ เองในฐานะผู้บริหารวงใหญ่ที่ผ่านเรื่องราวมากมาย ก็คงเห็นภาพทั้งหมดชัดเจน จึงออกมาโพสต์เตือนแบบผู้ใหญ่ใจดี ไม่ได้เข้าข้างใคร แต่ต้องการให้ทุกฝ่ายได้คิดและเติบโตไปพร้อมกัน สุดท้ายนี้ แอดมินอยากฝากไว้ให้แฟนคลับทุกคนค่ะ ว่าในวงการบันเทิงไม่มีใครอยากให้เกิดปัญหา ศิลปินทุกคนทำงานด้วยใจ อยากสร้างความสุขให้ผู้ฟัง แต่บางครั้งคำพูดของแฟนคลับก็สามารถสร้างบาดแผลได้โดยไม่รู้ตัว ดังนั้นถ้าเรารักศิลปินคนไหนจริงๆ ขอให้เรารักอย่างมีสติ และเชียร์อย่างเข้าใจ เพราะสิ่งนั้นจะเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดให้ศิลปินคนที่เรารักค่ะ และไม่ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น แอดมินเชื่อว่าน้องต้นข้าวสุปรียาจะยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง พร้อมด้วยหัวใจที่แข็งแกร่ง และแฟนคลับที่รักเธอด้วยความจริงใจ ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งน้องต้นข้าว บอสโจ และทุกคนในวงการลูกทุ่งไทย ให้ผ่านทุกกระแสไปด้วยความเข้าใจและความรักในเสียงเพลงค่ะ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่กำลังถูกพูดถึงในวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ แอดมินจะนำข่าวดีๆ เรื่องราวอบอุ่นจากวงการลูกทุ่งมาฝากอีกแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า